มอร์ติเซียต้องเข้าในฉากนี้นี่เธออยู่ไหนล่ะ ฮัลโหล
เออแน่ใจเหรอว่าเธอคือแม่ฉัน ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันจ้า
ประเทศตกนี่เหรอมอร์ติเซียเออ
คือช่างแต่งหน้าเราลาพักร้อนน่ะเล่นต่อกันเถอะทิ้งมาแล้ววู้
นี่ไม่มีใครพร้อมเลยเหรอเอองั้นก็มาถ่ายเวนส์เดย์ก็แล้วกัน
<laughs> ของตกแต่งยังส่งมาไม่ถึงเลย อืมถ้าเสร็จแล้วก็เรียกฉันแล้วกัน
ทีนี้นักแสดงก็หายไปด้วยเหรอฉากไม่เสร็จจบกันเออ
ไม่เอานะระดับเราทำได้อยู่แล้ว
งั้นก็ลุยเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะสู่ฉันไปที่ไซต์ก่อสร้างและยืมอุปกรณ์ที่จำเป็นมาด้วย
เยี่ยมเลย แต่มันยังขาดช่องหน้าต่างอยู่ เดี๋ยวฉันจัดการเอง อ่าฮะ ฮึบ ฮึบ ทีนี้ผนังเราก็เสร็จแล้วว่าแต่มันดูชืดๆนะเธอมีไอเดียอะไรบ้างไหมจ๊ะ
มีแน่นอนนี่ไงใช้กระดาษโฟมนี่สิแค่ใช้กาวติดมันลงไปบนผนัง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฉันต้องคว้ารางวัลออสการ์แน่ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่เราต้องใช้ผนังไม้นี่ใช่ไหม
มันยังไม่เสร็จขอเวลาฉันอีกนิด อ่าฮะ ฉันจะตัดรอยเล็กๆอ่าฮะ
ทำได้ดีมากเลย ให้ฉันเติมขอบหน่อยนะ
เราต้องทาสีมันด้วยฉันจะไปเตรียมสีกับแปรงนะ
ฉันชอบเวลาที่เราทำงานด้วยกันนะ ฮึบ ทำเสร็จเมื่อไหร่เราก็กลับไปถ่ายต่อได้
ใช่เราจะต้องได้ออสการ์สาขาฉากยอดเยี่ยม
แซมมี่มันออกมาดูดีมากเลยดูสิ
หืม น่ากลัวจังเธอน่าจะเป็นนางเอกในหนังเรื่องใหม่ของฉันนะ
ว้าวทุกคนดูเหมือนฉันจะได้เป็นดาราแล้วล่ะ <laughs> อ่าฮะเห็นไหมและฉันก็ทำงานให้เสร็จได้ด้วยเนียบแล้วเร็วอ่าฮะ ประกาศฉันมาเช็คดูพวกเธอนะ
เดี๋ยวมันยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวเราเรียกเธอเอง
เวนส์เดย์ของเราก็ฝันที่จะกลับมาเข้าฉากด้วย
เออเออยังต้องรีบแล้วล่ะฉันจะรอเธอด้วยหนังสือไว้ก่อนแต่คงได้ไม่นานหรอก
งั้นฉันจะเร่งใส่เกียร์สามเดี๋ยวนี้เลย
เอาล่ะไหนดูสิเอาทำไมมันโล่งแบบนี้ล่ะ ฮัลโหล เออ
รายการของน่าจะอยู่แถวนี้นี่อืมฉันจำได้ว่าจดไว้ในสคริปต์แล้วนะ แซมมี่เป็นอะไรไปหรอ
ดูสิตรงนี้ต้องเป็นหน้าต่างใหญ่แมงมุมสีสันสดใสมันอยู่ไหนล่ะฮะ
อ๋อไม่ต้องห่วงหรอกจ้าฉันจะจัดการ ฮะทำไมมันไม่ได้ล่ะ
ตาเถนตกหลบไปเลยฉันจะโชว์วิธีทำให้ดูเอง เอาล่ะวาดวงกลมแบบนี้ อ่าฮะเส้นแรกและเส้นที่สองและก็ใยแมงมุม
อ๋อเข้าใจแล้วงั้นฉันจะทำต่อเอง และหน้าต่างใยแมงมุมสุด perfect ก็เรียบร้อย ดูเหมือนของจริงสุดๆเลย
ใช่แต่มันต้องเป็นสีดำสิเดี๋ยวฉันทาสีเอง
งั้นฉันจะทำกระจกสีแล้วกันนะมันต้องสีสันสดใสหน่อย แบบนี้ไม่ถูกต้องนะฉันขอค้าน
โอ้เร็วเข้าฉันจะไปเอาเมจิกสีดำมาให้นะสู่ฉันจะกันเธอไว้เองจัดการเลยเพื่อนสาว
พอฮีโร่ของฉันฉันจะทำหน้าต่างให้เสร็จเพื่อเธอเลยนะ ทีนี้มาดูว่ามันสวยแค่ไหนเหมือนในซีรีส์เลยล่ะ
ฉันว่าตอนนี้เวนส์เดย์เราคง happy แล้วล่ะภารกิจสำเร็จวู้ฮู้
อ่าฮะฝั่งนี้จะเป็นของฉันและอีกครึ่งจะเป็น
เฮ้ยทำไรน่ะสูซี่มานี่หน่อยสู้
อย่าบอกว่าฉันมานะ อืมดูเหมือนเวนส์เดย์อยากจะแบ่งห้องนะงั้นเราจะใช้เวลาทำห้องครึ่งหนึ่งให้อีนิดแล้วกัน
เห็นด้วยรับที่นอนไปสิ
เย้เราแค่ต้องมีผ้าปู
ตอนนี้ฉันกำลังทาสีอยู่ นี่ไงอ่ะใช่เอาไปเลย
โอ้สวยจังเลย แต่ฉันจะเพิ่มสีเพื่อให้เข้ากับสไตล์ของอีนิดนะ ดูสิจ๊ะเธอมีอะไรเพิ่มเติมไหม
โอ้ใช่ใช่วางหมอนดินปั้นที่ฉันทำไว้ตรงนี้ด้วย
เยี่ยมเลย ฉันเจอผ้าคลุมนี่มาปูมันไว้ให้เรียบร้อยเลย
ฉันได้ลิ้นชักมาให้อีนิดด้วยเออจะประกอบยังไงดีล่ะ
ฉันกับพี่สุชาติเคยทำมาก่อนฉันจัดการได้จ้า เห็นไหมฉันบอกแล้ว
โอ้แจ่มเลยและฉันก็เพิ่งทาสีโคมไฟนี้เสร็จ
มันเข้ากับลิ้นชักเป๊ะเลยจ้า
โอ้โชคดีนะที่โต๊ะนี้ไม่มีคู่มือด้วย
<laughs> ใช่เธอกับคู่มือไม่ถูกกันอยู่แล้ว
เราต้องมีเก้าอี้ด้วยฉันเจอตัวหนึ่งล่ะ
เฮ้มันเข้าชุดกันเลยแต่ยังมีอะไรขาดไปนะ แบบนี้เขายังชั่ว
ห้องนี้น่าอยู่จังไม่บอกไม่รู้เลยว่าเป็นห้องของมนุษย์หมาป่า
มันมีมนุษย์หมาป่าทุกรูปแบบจริงๆ <laughs> ห้องนี้เจ๋งมากเลยฉันชอบจัง <laughs> ฉันขอเป็นอีนิดได้ไหม
แป๊บนะเอาล่ะช่วยเคลียร์ฉากหน่อย
<laughs> ฉันว่าอีนิดเจอคู่แข่งเข้าแล้วล่ะ เจ้านี่ทำให้ฉันนึกได้ว่าอีนิดชอบของเล่นมากงั้นฉันจะทำให้เธอ
เออฉันหาทางออกไม่เจอเลย ฮะทำไมมันซีดแบบนั้นล่ะ ใช้ไม่ได้เลย ฉันจะต้อง paint มันเดี๋ยวนี้ เร็วเข้าฮึบฮึบ
เย้ ขอบใจนะแซมมี่ ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้แซมด้วยนะคะ
ขอบใจนะ ฉันทำงานเสร็จได้เร็วมากเลย
สุดยอดเลย เดี๋ยวฉันวางของเล่นในห้องให้นะ
สู้ ฉันทำนี่มา เออผ้าม่านน่ะ
เร็วจังเลย
<laughs>
<laughs> ฉันจะติดมันเดี๋ยวนี้แหละ
ดูสิว่าฉันทำอะไรมา
แซมมี่ระวังจ้า ดีนะที่พวกเมือกแข็งแรงมาก ฮะ ถ้ามันจะสดใสขนาดนี้ฉันไม่อยู่หรอกนะ ตายแล้วนักแสดงอินกับบทบาทมากเกินไปแล้ว เรามีของอีกอย่าง นั่นคือโต๊ะสำหรับเวนส์เดย์
เออเธอช่วยประกอบมันหน่อยได้ไหมอ่ะ <laughs>
ได้จ้ะแซมมี่ฉันจะทำเอง ฉันเก่งเรื่องการประกอบอยู่แล้ว โต๊ะเสร็จแล้วล่ะ มาวางไว้ตรงนี้กันเถอะ
เออซูเธอไม่คิดหรอว่าฝั่งของเวนส์เดย์มันแบบโล่งมาก
เข้าใจแล้วงั้นมาทำตู้หนังสือเพิ่มกัน
โอเค งั้นฉันจะทำโต๊ะหัวเตียงที่เหมาะสำหรับวางดอกไม้
ดูสิ เรามีอะไรกันบ้าง เวนส์เดย์ชอบสีดำ ดีนะที่เรามีในสต็อกมากพอ
นี่ซู paint เป็นสีดำด้วยสิ
มาทันเวลาพอดีเลย เดี๋ยวฉันจัดการให้จ้า ทีนี้เราเอาตู้ทั้งสองไว้ข้างหลังได้แล้ว
ซูฉันคิดว่า เออเวนส์เดย์ต้องมีเก้าอี้ด้วยนะ
จริงด้วย เอามาเลยจ้า อืม ฉันมีไอเดียการออกแบบใหม่แล้ว และก็ ดูสิ เวนส์เดย์ของเราต้องชอบแน่
ฉันก็ว่างั้นนะ ฉันใช้สีดำไปเยอะน่าดูเลย
ได้เวลาเปลี่ยนสีแล้ว
ดอกไม้ โอ้เธอต้อง happy มากแน่ๆ
ฉันจัดการต้นไม้เสร็จแล้ว ทีนี้มาทำเก้าอี้กันดีกว่า ฉันแค่มาเช็คดูหน่อย อืม ก็ไม่เลวเลยนะ อุ๊ย เรายังไม่เสร็จเลย รอก่อนนะ เวนเซจะขาดเครื่องพิมพ์ดีดไปไม่ได้ ดูสิคะ มันดูเจ๋งกว่าแล็ปท็อปอีกนะ แล้วก็เก้าอี้ armchair อืม ไหนดูสิ ว้าว เจ๋งไปเลย
ซูเธอช่วยทำให้เสร็จระหว่างที่ฉันไปเลือกเพลงได้ไหม
แล้วเชลโลฉันล่ะ ฉันจะเล่นมันยังไง ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันทำให้นะ นี่ไงจ๊ะ ทีนี้เธอก็เล่นได้แล้วนะคนสวย
จูล้อเล่นหรือไง แล้วทิ้งล่ะ
เฮ้ ฉันเป็นทิ้งให้ก็ได้นะ ฮึบฮึบฮึบ <laughs> ไม่เอา มันใหญ่ไป งั้นฉันไม่เซ็นสัญญานะ เธอต้องการทิ้งเหรอ งั้นฉันจะทำให้เดี๋ยวนี้เลย อ่าฮะ perfect อย่าหนีไปไหนนะจ๊ะ มาจัดวางทุกอย่างให้เข้าที่และเริ่มถ่ายทำกันได้เลย
แต่ก่อนอื่นเรามาดูห้องกัน อย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ เอาล่ะ เวนส์เดย์เดินเข้าไปในห้องและพบกับอีนิดสิ
อีสีสันแสบตาจัง ฉันไม่มีทางเข้ากับ roommate แบบนี้ได้แน่นอน
อีนิดเข้าฉากได้ เร็วเข้า
อุ๊ย เออ นี่อีนิดของเราจ้ะ
cut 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 ไม่เอาแล้ว ฉันลาออก
แซมเป็นนักแสดงที่เก่งจริงๆ ทุกคนกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย